โลโลโลอ้าวก่อนแกนนำขึ้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมหาฤกษ์เอาสักเพลงหนึ่ง ใช่ โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยกรีดการ์ดกรีดการ์ดกัน ใช่เอามหาฤกษ์ขึ้นก่อน แล้วก็เอาบิ๊ก อ้าวเรียนเชิญแกนนำทุกท่านขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ เรียนเชิญท่านใดมาแล้วนะครับก็มาด้วยครับขึ้นมา เรียนเชิญแกนนำทุกท่าน โอเคพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวแกนนำมาร่วมกันให้เวที คอนเซ็ปต์ของเราวันนี้คืออะไรนะครับนั่งเคารพธงชาติใช่ไหมฮะแล้วชูสามเอ๊ะมันผิดกฎหมายไหมเนี่ยมีข้อกฎหมายไหนไหมเนี่ยท่านผู้รู้กฎหมายเอ้ย ระวังพรุ่งนี้เข้าสภาเปลี่ยนกฎหมายใหม่นะเนี่ยต่อไปนี้ห้ามเด็กนั่งเคารพธงชาติ <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมนะครับเป็นการชูสามนิ้วนะครับ ไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยให้ล้วนหมายรักสมาคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเรือทุกราชชาติ พระเกียรติชาติไทยทวีไม่ใช่ประโยชน์ เผด็จการ ประชาราษฎร์ เผด็จการ ประชาราษฎร์ เผด็จการ ประชาราษฎร์ ขอบคุณครับทุกคน รถพยาบาลอยู่ไหน ถ้าได้ยินเสียงนี้รถพยาบาลอยู่ไหน เตรียมตัวเตรียมบัตเตอร์เลยเหมือนจะมีคนโดนตบหรือเปล่า เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ จะมีการขยับเวทีหรือเปล่านะครับเหมือนจะขยายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ และแล้วท่อน้ำเลี้ยงของเครือข่ายนนทบุรีก็มาแล้วนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อเสื้อ50ตัวแบบนี้เดี๋ยวจะมาแจกหน้าเวทีปรบมือหน่อยครับ อยากให้น้องๆใส่นะฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ50ตัวโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวรอรับเลยเดี๋ยวมาละทางหลังนะครับ เขาจะ เดี๋ยวน้องลุกแป๊บหนึ่งข้างหน้านะครับเดี๋ยวขอขยับเวทีนะครับเราจะได้มาเพราะเวทีเดี๋ยวเราจะหันไปทางนู้นนะครับ เอาไงเอาจะหมุนขยับเวทีใช่ไหมเดี๋ยวขยับนิดนึงข้างหน้าเดี๋ยวรอนิดนึง เอา โอเคไม่เป็นไรขอโทษทีนั่งเลยครับไม่เป็นไรขอโทษที นะฮะ ไม่เป็นไรไม่มีอะไรนะขอโทษทีครับขอโทษทีอาจจะมีการนิดนึง เวทีเรานี้แหละครับ ลุกซ้อมไว้ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรเผื่อมีปืนฉีดน้ำมาฉีดแถวนี้นะฮะจะได้ซ้อมได้ <laughs> จะได้รีบลุกได้ลุกทันเขาบอกลุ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 กเลยนะครับโอเคนะครับ แจกเลยครับ แจกได้เลยนะครับท่านใดต้องการยกมือเลยนะครับแค่50ตัวเท่านั้นนะครับเป็นเสื้อปล่อยเพื่อนเรานะครับปล่อยเพื่อนเรานะครับปล่อยเพื่อนเรานะครับ200 บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับเสื้อนี้เก็บไว้ให้ดีนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้องๆไม่น่าจะทัน โอเคไหมฮะโอเคไหมขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่เอามาให้ เสื้อนี้นะครับมี280ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีนะครับผู้ใหญ่ท่านใดไม่มีก็ไปทางเต็นท์เราได้นะครับ200นะครับเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับต่อลมหายใจให้กันและกันนะฮะ ละ เอาละครับเดี๋ยวจะส่งเวทีนะครับ ให้กับพี่หนึ่งคน เป็น MC พี่ผู้นี้ไม่ธรรมดาน่าจะสนุกสนานนะครับน่าจะรู้จักไหมครับพี่ลูกตาล วัยรุ่นแหมจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เขาไปแนะนำตัวอีกทีนะครับสนุกสนานพอกันโอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่ลูกตาลด้วยครับ
อ่ะปรบมืออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดดนตรีอย่าเพิ่งหยุด ถ้าปรบไม่ทุกคนไม่ให้กลับบ้านนะวันเนี้ย หมดยังหมดยัง แต่จะไม่หาใกล้ตรงที่สปอตไลท์ส่องหน้ามองไม่เห็นข้างล่างเลยไม่รู้ใครหล่อใครสวยใครวัยรุ่นใครออฟใครแก่แล้วเนี่ย อ่ะขอเสียงคนที่ยังอยู่ในวัยกระเตาะหน่อยเร็ว วัย20 ปีต่ำกว่า20ขอเสียงหน่อ สูงกว่า20ไม่เกิน40ขอเสียงหน่อย โอ้ย40ขึ้นไปขอเสียงหน่อย ขอเสียงคนที่รักประชาธิปไตยที่อยู่บริเวณนี้ดังๆพร้อมๆกันยาวๆได้ไหม เดี๋ยว แค่ถามว่าได้ไหมยังไม่ได้ให้ส่งเสียงเลย เอาใหม่เอาใหม่ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ก่อนอื่นเราต้องปรบมือให้พี่ๆเขาที่อยู่ด้านนู้นให้เขาช่วยนั่งลงนะเพราะว่ามีพี่น้องเราที่กำลังมานะคะขอบคุณนะคะให้นั่งลงพี่น้องเรากำลังเดินทางมาจะได้มีพื้นที่แล้วก็ตรงไหนว่างสามารถเดินเข้ามาได้เลยถ้าอย่างนั้นนะคะคราวนี้เอาจริงนะเอาจริง เสียงดังๆยาวๆแล้วก็ชู3นิ้วขึ้นมา ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน้าถนนเส้นนี้หน่อย อีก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  อีกอีก ตอนนี้มันเพิ่งเลิกงานไม่เท่าไหร่ เรามายังไม่เต็มพื้นที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเสียง พอเขาถ่ายทอดพอถ่ายทอดปุ๊บเขาบอกว่าที่นนท์เนี่ยมีมาไม่กี่คนหยอมแหยม เพราะฉะนั้นเราหยอมแหยมอย่าให้เขาว่าเราได้เพราะอีกเวทีหนึ่งอยู่ที่รังสิตเขาก็ใช้เสียงแบบนี้เหมือนกันคนงานกำลังเดินทางมาเพื่อเข้าร่วมชุมนุมทางนี้ที่แปลกตานะที่แปลกตาจากเวทีที่เคยขึ้นเลยคือน้องๆนักเรียนนี่เยอะมากไหนใครที่มาใครที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ยกมือ นักเรียนยกมือยกมืออ้าวคนที่ไม่ใช่นักเรียนปรบมือให้กับนักเรียนหน่อย ใครที่เป็นนักศึกษาแล้ว นักศึกษา นักศึกษานักศึกษาอ้าวนักเรียนปรบมือให้รุ่นพี่นักศึกษาหน่อย ใครที่อยู่ในวัยทำงานแล้วเลิกงานแล้วมาที่นี่ยกมือขึ้น ฮะ อะไรอีหยังก็ ฮะ retire อาจจะ retire เดี๋ยวตามมาใจเย็นๆยกเปล่า อ้าวใครยังทำงานอยู่ยกมือ ใครยังทำงานอยู่ยกมือ อ้าว นักเรียนนักศึกษาปรบมือให้คนวัยทำงานหน่อย อ้าว ใครที่เขาเรียกอะไรนะ early retire อ้าวใครที่ไม่มีงานทำพวกว่างงานเนี่ยพวกว่างงาน แต่ยังไม่หมดอายุไขใช่ไหม เราจะอยู่ดูมันตายเท่านั้น สู้เราต้องสู้เพื่อให้เห็นชีวิตที่ดีไม่ใช่สู้แล้วตายอันนี้ไม่เอา สู้ไม่สู้ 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 อย่าบอกว่าสู้ตายถ้าสู้ตายแล้วเราไม่รู้เลยว่าที่สู้มามันสวยหรูขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าใครถามสู้ไม่สู้เราต้องสู้แต่ถ้าสู้แล้วมันจะตายก่อนหรือยังไม่ตายอันนั้นอีกเรื่องนะพี่เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเวทีจะรันไปเรื่อยๆอย่างที่บอกเมื่อเย็นนี้นะคะไม่แน่ใจว่าน้องไบร์ทเป็นคนประกาศหรือเปล่าว่า เพื่อนเรานะคะได้รับการปล่อยตัว4คนมีเพนกวินมีลุงมีไม้แล้วก็หมอรำแบงค์นะคะณตอนนี้นะคะเพื่อนเราไปรอรับที่นั่นแล้วเราไม่ได้ไปช่วยกันส่งเสียงเป็นกำลังใจต้อนรับอิสรภาพของเพื่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อนเรา ยังถูกคุมขังอีก4คนนั่นคือทนายอานนท์สมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วก็ คุณตันแล้วก็เอกชัยหงส์กังวานสองคนหลังนี่คือคนที่ถูกกล่าวหาว่าจะลอบทำร้ายนะคะจะลอบทำร้าย จะลอบประทุษร้ายแล้วก็โดนคดีหนักด้วยนะคะซึ่งตอนนี้คุณตันได้ถูกย้ายไปที่เรือนจำบางขวางและถูกขังเดี่ยว ทั้งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าเขาผิดหรือไม่ผิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาที่ยังอยู่ในเรือนจำค่ะ ดังๆดังๆส่งเสียงเป็นกำลังใจให้ เมื่อวันที่มีการชุมนุมอยู่หน้าเรือนจำนะคะแอมมี่เขาบอกว่า one two three four five เราเดี๋ยวยังเปล่าอยู่ พอ one two three four five เนี่ยเราตะโกนพร้อมกันว่าปล่อยเพื่อนเรา ลองดูนะไอประโยคนั้นเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งนะ ลองนะ one two three four five ดังอีกดังอีก one two three four five อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไอ้นั่นนะไว้ก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวมีคนจัดการมันเยอะตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราอยู่ในเรือนจำอีก4คนและก็ยังมีนักโทษการเมืองที่ถูกคุมขังตั้งแต่ยุคการต่อสู้ คนเสื้อแดงยังมีอีกหลายชีวิตยังถูกคุมขังอยู่อีกหลายจังหวัดเพราะฉะนั้นเราช่วยกันปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักโทษทางความคิดทุกๆคนเลยที่ยังถูกจองจำอยู่นะคะ